อุ้ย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 หน่วงหน่วง โอ้ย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 ไอ้เชี่ยนี่แม่งหิวอะไรวะไอ้เชี่ยจอนน่ะ โอ้โห คมซะด้วย เหี้ยแม่งคมซะด้วยจอนน่ะ กูเสือกเขาทำไมวะปล่อยเขาไป โอ้กูป่วยไอ้เหี้ย เชี่ย ว้า แล้วกูทีเดียวกูตายแล้วไอ้เหี้ย โอเค ผมครับ คนที่ระเบิด0888เฮียมึงบ้าป่ะเนี่ย อ้าวโอเคจบ